วันนี้เราจะลองมาทำสไลม์นะคะ ตามคลิปที่เขาทำกัน แล้วมาดูว่ามันจะสำเร็จไหม คลิปนี้เคลมเลยว่าเราไม่การันตีความสำเร็จ แต่เราจะทำตามที่เขาทำ อุปกรณ์ก็มี1 9เนี่ยนะคะ เป็นตัวนี้เลย แล้วก็2ตัวแป้งนะคะ เขาบางคลิปอาจจะใช้เภสัชแต่เราใช้ตัวนี้ไม่น่าจะต่างกัน ตัวนี้เป็นสีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้คนนะคะ แล้วก็จะมีแชมพูนะคะ เราลองดูเลยอันดับแรกนะคะ เราจะใส่กาวก่อน ตามคลิปนะคะเขาบอกแล้วก็ลืมบอกไปว่ามีน้ำด้วยหน่อยนึง ก็คือเขาบอกเลยว่าให้ใส่2ช้อนนะคะ เรามาดูกันนะทุกคนว่ามันจะสำเร็จไหม ใส่ไปแล้ว2ช้อนแล้วก็น้ำใส่ไม่เยอะค่ะ ใส่ไปหน่อยนึงนะคะ เขาบอกว่า1ช้อน ใส่ไป หลังจากนั้นทำการคนค่ะทุกคน คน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 นะคะ คนให้กาวกับน้ำเข้ากันก่อน คิดว่าน่าจะเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้น เราก็จะใส่สี ต้องการสีอะไรก็ใส่สีนั้น วันนี้วันจันทร์สีเหลือง ขอเอาเป็นสีเหลืองนะคะทุกคน ใส่ลงไปสักนิดนึง แล้วเราก็จะทำการคน นี่เลยค่ะ คนเป็นสีเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เริ่มเป็นสีเหลืองอลาม สีนวลสวยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ตามสูตรนะคะ เขาบอกว่า ใส่แชมพูหรือว่าจะเป็นครีมอาบน้ำไปหน่อยนึง เราใส่ไปหน่อยนึงนะคะ ซึ่งสไลม์นี้บอกเลยว่าลูกสาวชอบเล่นมาก ถ้าไปซื้อก็คือแพงมากๆเลยค่ะ ทั้งน้ำยาทั้งตัวที่เป็นตัวเนื้อที่มาทำสไลม์นะคะ ก็เลยอยากหาวิธีทำดู แต่ว่าเราเห็นในคลิปแล้วเขาบางคลิปทำได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าได้จริงไหมนะคะ ก็เลยต้องมาลองเองมันก็จะเนื้อประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เลย จากนั้นเราจะใส่แป้งลงไป เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ก่อน ขอคนก่อนนะคะ ขอคนก่อนนะคะ ว่าสไลม์มันจะสำเร็จไม่สำเร็จ ทุกคน ทำไมมันเป็นอย่างนี้คะทุกคน <laughs> ทำไมของเรามันไม่เริ่มเหนียวเริ่มข้นเหมือนที่เขาทำ คือเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่สามารถที่จะ ปั้นได้แล้วก็ เอามายืดได้เลยทุกคน เราใส่แป้งเพิ่มลงไป ในคลิปที่เห็นเขาทำนะคะทุกคนเขาใส่แป้งแค่นิดเดียวเอง2ช้อน มันเป็นเลย ไม่รู้ว่า เพราะอะไร แต่เราทำเองบอกเลย นี่ใส่แป้งจะครึ่งกระป๋องแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นอ่ะทุกคน ไม่สามารถที่จะปั้นได้เลยอ่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่าเราขอยืนยันนะว่าที่เขามาทำตามให้เราดูอ่ะ มันไม่จริงเลยอ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ ถ้าไม่ได้ใช้น้ำยาสไลม์เราบอกไม่ คือจะบอกว่าเราทำหลายครั้งแล้วทุกคน เนี่ยก่อนที่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเราทำมา 4-5 ครั้งแล้วเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ ค้างคืนไว้ด้วยนะคะทุกคน มันก็คือไม่เป็นสไลม์ ไม่เป็นให้เราเลยอะค่ะ บอกเลยว่าสำหรับใครที่ทำเป็นหรือว่ายังไงคอมเมนต์มาดูนะคะ แต่ว่าเราลองทำหลายรอบแล้วบอกเลยค่ะ ไม่เป็นเลยค่ะ ไม่สำเร็จเลย เดี๋ยวต้องไปหาวิธีก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ